Hello, how are you? Exercise day.
Ja, da fährst du mal übers Maul, das ist vorbei.
Der will aber nichts, der sagt ja nie was. Weißt?
Nee, das sagt nichts.
Der ist froh, wenn er mal gucken kann. Auf jeden Fall hat der.
นะ I not take she. Go away. Ciao. ฮัลโหลทุกคน วันนี้ออกไปข้างนอกได้ดอกไม้มาจะมาจัดดอกไม้นะคะ วันนี้ง่ายๆของเรา อันนี้ใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้ดอกไม้แบบว่าเหมือนอยู่ได้นานอะเรามีน้ำตาลใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ แล้วก็จะมาทำการจัด คือชอบดอกอันนี้มากเลยอ่ะ เนี่ยสวยๆ ที่เนี่ยดอกไม้สวยมาก จัดไม่เก่งหรอกค่ะ แต่ว่าชอบดอกไม้ก็ต้องหัดเนาะ จะจัดตามจินตนาการของเราเอง ชอบดื่มชามาก ดี นี่นะ แจกันก็ยังไม่ได้สวยเพราะว่า ใช้แจกันเท่าที่มีอ่ะ ไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ออกไปช้อปปิ้ง วันก่อนไปช้อปปิ้งแค่ของกินแล้วก็ของใช้ส่วนตัวนิดหน่อยครีมเคริมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็สวยๆทุกคนดูดิ สีสดใสเวอร์อะคือไม่รู้จักชื่อนะ ขอเวลาเรียนรู้อีกสักหน่อย เดี๋ยวจะรู้ว่าพวกนางชื่ออะไร แต่อันเนี้ยมันเหมือนดอกอันนี้บ้านเราเลยอะ ดอกอะไรเก๊กฮวยไหม <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ นี่นะคะ อันนี้ชอบมาก จะให้
คือตอนนี้แจกันมันสั้น ก็คือต้องตัดให้ดอกไม้สั้น ใช่หรือไม่ ใช่ ไม่มีอะไรมากก็ตัดให้ดอกไม้สั้นแล้วก็เสียบความจริงมันจะมีตามลำดับเนาะเหมือนดอกไม้จะเยอะกว่าแจกันหมายถึงว่าดอกไม้มันแจกันเล็กแต่จะมีอะไรนะ สีม่วงนี่ก็สวยค่ะ นี่คือชีวิต1 วันเพิ่งตื่นนอน เดี๋ยวจะกินสลัดอีกเหมือนเดิม แต่ยังไม่ได้ทานเพราะว่ายังไม่ค่อยหิวไว้หิวหิวแล้วค่อยแบบทำทานทีเดียวโอ้โอ้โอ้ทำไมน้ำเข้าไปน่าจะได้สองแจกันนะเนี่ยเดี๋ยวจะปลูกดอกไม้ด้วยเพราะว่าไปเก็บดอกไม้พวกนี้มาใช่ไหมแล้วก็อยากเอามาปลูกที่บ้านแล้วก็ถอนต้นมันมาเลยจ้ะเดี๋ยวจะมาปลูกเหมือนพูดอยู่คนเดียวข้างบ้านเขาจะคิดว่าเราบ้า
เนี่ยค่ะทุกคน ฝีมือ บ้านๆ มือสมัครเล่นเนาะ ชิง สวยนะ หมายถึงว่าดอกไม้อะสวย การจัดก็คือมันเป็น abstract อย่างหนึ่ง มองให้มันเป็นศิลปะ ศิลปะอยู่ที่มุมมองนะคะทุกคน มัน abstract อะ <laughs> คือจะบอกว่าจัดยังไม่แบบว่าเก่งมาก มันก็จะประมาณนี้ แต่ชอบ ไว้มาทำอะไรให้ดูใหม่เนาะ กิจกรรม เสร็จแล้วค่ะทุกคน การจัดดอกไม้ของเรา จืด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 สีสวย